อันนี้คือแบบว่าตามพี่เขามาจากในข่าว แล้วเขาไปทำเมนูปูนาที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนี่ย ดูสิ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเมนูปูเขย่า อันนี้กะตำเกาเหลาปู อันนี้ออกมันปู อันนี้เด
ลาบปูนา
ลาบปูนาฉันไม่เคยเห็น อันนี้ไข่ตุ๋นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันปูนาตุ๋น
อันนี้ไอติมปูนา
เป็นปูนา หลัง
อันนี้อ่องมันปูนาชิมแล้วนะ อันนี้ก็แซ่บ หอมมันแห้ง กว่าจะได้เป็นลาบจานเนี้ย ไม่รู้สกัดกี่ตัวนะ มันอร่อยแล้วมันมีความมันๆปูอะแล้วมันเผ็ด พี่เขาบีบบักนาวใส่บักพริกใส่แบบนี้จวดพอดีเลย อันนี้ที่ฉันรอคอย มาที่เนี่ย แซ่บ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ แซ่บ อันนี้คือเกาเหลาปูนาปูตัวใหญ่มาก เน้นๆเลยอ่ะ มีแต่ปูลอยเองเหลงข้างล่าง ตายเลยอ่ะ มันแห้งแซ่บแห้งหวานแบบ มันมาก แซ่บแห้งฉันกับสีม่วนอยู่จานนี้แหละว่าเศร้า ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนอ่ะ
เหรอ
คือมันเป็นปูที่กินได้ทุกส่วนแล้วมันสุก เผ็ดจวดมาก บักนาวคือบักนาว น้ำปลาแดกไอายแล้วก็แซ่บเด้อ เมนูที่เรากินวันนี้ ไม่มีขาย อยากกินต้องทำเอง มาเรียนกับพี่เขา พี่เขาสอนทำปูนาแปรรูป ทุกสิ่งทุกอย่างอยากรู้อะไร มาเรียนจะได้กินอร่อยๆ ของดีไม่มีขายต้องทำเอง
ครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาดูงานเรื่องของการเลี้ยงปูนานะครับสามารถแวะมาศึกษาดูงานได้ที่ฟาร์มของเรานะครับ ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กไซด์วิวริมบึงหนองโคตรอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือว่าติดต่อทางช่องทางเพจนะครับเพจปูนาอาเธอร์ปาร์คขอนแก่นนะครับได้ตลอดเวลาครับผม